เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง หลวงพ่อเงินไหลมาเทมา สุดยอดพระมหาลาภ มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือธรรมวิโมกข์เล่มที่ 66 และเล่มที่ 70 ขอขอบคุณวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ ประวัติพระยืน30 ศอกวัดจันทาราม ท่าซุง ตำบลน้ำซึม อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี สร้างโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน พระมหาวีระถาวโร หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำในขณะที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ สุขภาพร่างกายของท่านไม่ค่อยดี ป่วยไข้อยู่เสมอ จนบางครั้งป่วยหนักถึงตายไป8 วาระ แต่ก็ฟื้นขึ้นมาด้วยพระพุทธเจ้าทรงต่ออายุให้ จนกระทั่งมามรณภาพจริง ในวันศุกร์ที่ 30 ตุลาคม พ.ศ. 2535 ในเวลา 16:10 น.ที่โรงพยาบาลศิริราช ปัจจุบันนี้พระศพของหลวงพ่อ ยังคงประดิษฐานอยู่ในโลงแก้วที่วิหาร 100 เมตร ตามคำสั่งของท่านที่ไม่ให้เผา พระศพของท่านไม่ฉีดยาแต่ก็ไม่เน่า ในสมัยที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ ท่านได้กล่าวไว้เสมอว่า หน้าที่หลักของท่านคือสอนพระกรรมฐาน เผยแผ่ธรรมะตามคำสอนของพระพุทธเจ้า มุ่งเอาคนไปพระนิพพาน ส่วนงานสร้างวัดเป็นเพียงงานอดิเรกเท่านั้น หลวงพ่อแนะนำให้รักษาศีลให้บริสุทธิ์ เพื่อป้องกันไม่ให้ตกไปสู่อบายภูมิ โดยท่านจะเน้นการตัดสังโยชน์3 ประการให้ได้เป็นเบื้องต้น ควบคู่ไปกับการทำสมาธิ และการเจริญปัญญาเพื่อตัดกิเลส ปีพ.ศ. 2528 หลวงพ่อป่วยหนักมากถึงขั้นปัสสาวะไม่ออกเป็นเวลา4 วัน ได้หมอประสิทธิ์ฟูตระกูล ช่วยสวนปัสสาวะให้ พอมาปีพ.ศ. 2529 ต้องตัดสินใจตายดีกว่าถึง3 ครั้ง แต่ก็ตายไม่ลง อาการหนักลงทุกวัน ทั้งเส้นประสาทสมองนูนออกมาจะระเบิด ปวดศีรษะจนเกือบสิ้นใจ อาหารกินไม่ได้ ต้องให้น้ำเกลือกับวิตามิน หูฝ้าตาลาย ลงสังฆกรรมไม่ได้ ออกรับแขกต้องใช้อาการทน ถึงขั้นทนไม่ไหว แต่งานที่ไม่ยอมขาดคือการสอนพระกรรมฐาน เต็มใจ จะเป็นจะตายก็ขอสอน ยิ่งป่วยยิ่งมีคนนิมนต์ บอกป่วยก็ไม่รับฟัง จะต้องประกาศไม่รับกิจนิมนต์ เมื่อพรรษาปีพ.ศ. 2528 ป่วยหนักมากมีพระ3 องค์ไปช่วยรักษา คือหลวงปู่ศรี หลวงปู่โต และหลวงปู่ทวด ท่านบอกว่าถ้ารักษาขอให้สร้างพระยืน16 ศอก ก็เลยบอกท่านว่าถ้ารักษาหายจะสร้างถวาย30 ศอก แต่เมื่อหายแล้ว ก็เลยตั้งสมาธิวิปัสสนาใหม่ว่าไม่สร้าง เพราะไม่ชอบที่เอาพระพุทธรูปไปตากแดด แต่อย่าไปตำหนิคนอื่นเขานะ เรื่องเจตนาเขาน่ะ จิตเป็นกุศลเหมือนกัน ไม่เป็นไร ต่อมาไปพบพระพุทธเจ้าท่าน ท่านบอกว่าเอาอย่างนี้ดีไหม เมื่อฉันมีชีวิตอยู่ ฉันสูง8 ศอกของคนสมัยนั้น เธอก็สร้างพระพุทธรูปหน้าตัก8 ศอก เป็นพระนั่งแล้วก็สร้างวิหาร คิดเฉลี่ยแล้วแพงกว่าพระยืนไม่รู้กี่เท่า ต่อมาวันที่1 มิถุนายน 2529 มีลูกศิษย์ท่านหนึ่งมาบอกว่า หลวงพ่อจะสร้างพระยืนหรือไม่สร้าง หลวงปู่โตท่านมาหาผม บอกว่าหลวงพ่อไม่สร้างนั้นผิดสัญญา ถ้าคนอื่นไม่ช่วย ผมจะช่วยเองครับ เมื่อขึ้นไปหาสมเด็จท่าน ท่านก็บอกว่า ถ้ามีคนช่วยก็ควรสร้าง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเป็นพระแก้บน ก็เลยให้สมญาว่า สมเด็จหลวงพ่อไหล พอเดือนสิงหาคม 2529 พระท่านมาสั่งให้สร้างหอพระไตรปิฎกกับพระยืน30 ศอก บอกว่าพระองค์นี้ วิหารไม่ต้องทำหลังคาเป็นทรงไทย การเอาพระไปตากแดดไม่เป็นการดีนะ ท่านให้ทำเป็นตึก6 ชั้นรูปตัวอยู่ หลังคาโครงเหล็กคลุมองค์พระเป็นหอพระไตรปิฎก หลวงพ่อจึงคิดว่าใกล้จะมรณภาพในไม่ช้านี้แน่ จึงประกาศรวมเงินที่มีผู้จองสร้างพระชำระหนี้สงฆ์แต่ชำระเงินยังไม่ครบ 50,000 บาท นำเงินเหล่านั้นมารวมกันสร้างพระยืน30 ศอก ต่อมาพระพุทธเจ้ามาบอกว่าท่านให้ชื่อว่า หลวงพ่อไหลมาเทมา ในขณะที่พระประธานที่ศาลา12 ไร่ ให้ชื่อว่าหลวงพ่อพระมหาลาภ พระทั้งสององค์นี้มีลาภมาก หลวงพ่อย้ำช่วงท้ายในการเทศเรื่องหนี้สงฆ์ว่า ใบไม้ใบเดียว ดอกไม้ดอกเดียว ต้นหญ้าต้นเดียว ที่สุดแม้แต่เศษกระเบื้องแตกจากสถานที่เป็นวัดอยู่ก็ดี เป็นวัดร้างก็ดี ใครนำไปเป็นหนี้สงฆ์สถานเดียว และโทษของการเป็นหนี้สงฆ์มีอเวจีมหานรก เป็นที่ไปเท่านั้น พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085-199-1370